Together นะครับขบวนการแห่งความสุข เย้ ว้าว มาแล้วครับพรีเซนเตอร์คู่นะฮะจากทรูและดีแทคของเรานะครับผม นายณภัทรและใบเฟิร์น สวัสดีครับ
และนี่นะครับคือ Better Together Festival ครับ ต้องขอบคุณคณะผู้บริหารและขบวน Better Together Festival ด้วยนะครับ ถ่ายภาพร่วมกันหน่อย กล้องหลายตัวเลยใช้เวลาตรงนี้สักครู่นะครับ จะได้ภาพที่แบบสวยที่สุด สมบูรณ์ที่สุดเลยนะครับ โอ้โห ความยิ่งใหญ่
I see
บังเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ Better Together Festival นะครับ แล้วเรามีช็อตโดรนด้วยเดี๋ยวสักครู่เดียว
I see them blue
ขอเป็นกล้องด้านล่างก่อนนะฮะช็อตโดรนแป๊บเดียวเท่านั้น
and you, and I think to myself,
วันนี้ครับทุกคนจะได้เข้าใจว่าชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกัน ได้อย่างไรนะฮะ
what a wonderful world.
แต่พอจะเห็นภาพแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่าพอขึ้นมาปุ๊บนี่ยิ้มตามกันทุกคน
I see skies of blue,
กล้องหลายตัวนะฮะใช้เวลาตรงนี้สักครู่เดียว Together ช็อตโดรนด้วยครับช็อตสุดท้ายแล้ว มีช็อตโดรนตรงนี้นะ เดี๋ยวให้โบกไม้โบกมือพร้อมกันนะ On the count of three 1 2 3โบกไม้โบกมือ เย้
Cry. I watch them grow.
สวัสดีค่ะใบเฟิร์นค่ะ
วันนี้มันมาถึงแล้วใช่ไหมทุกคน เห็นซีนเปิดตัวเมื่อกี้ไหม ถึงจะมาจากคนละฝั่ง แต่ก็มีการจูงมือกันมาตรงกลาง ก็อย่างว่านะ Better Together
ใช่ค่ะ
อ่ะปรับไมค์เล็กน้อย โอเคอ่ะถามความรู้สึกกันหน่อยครับ ปกติ
เขาก็สวยอยู่แล้ว
เมื่อกี้น้องนายบอกหลังเวทีด้วยนะ ว่าถึงแสงไฟตัวนี้จะแยงตาแต่รอยยิ้มที่ใบเฟิร์นส่งมามันแยงใจมากเลยอ่ะ
ไปพูดตอนไหนอะ
มีเมื่อกี้ตอนยืนถ่ายรูปกันอ๋อใช่ใช่
อ๋อ
<laughs> เอ้ากลับเข้าเรื่องเมื่อกี้ที่บอกกันไปว่าแบบการควบรวมครั้งนี้ครับของ True แล้วก็ DTAC บอกเลยว่าสิทธิประโยชน์คือแบบจัดเต็มมาก
เพียบเลยค่ะ
เมื่อกี้ใบเฟิร์นบอกคูณเท่าไหร่นะ
คูณสองไปเลยค่ะ
คูณ 2 กันไปเลยนะครับผม่แล้วก็บอกเลยว่าเป็นลูกค้าเติมเงินแล้วก็ลูกค้ารายเดือนนะฮะคือสมัคร
ใช
True DTAC Wonderful Package คุ้มมากๆของแถมเยอะมากไม่พูดเองดีกว่าให้พรีเซนเตอร์พูดนะครับ
ของเฟิร์นนะคะที่เฟิร์นชอบสุดๆเลยนะคือร้านดังเราได้รับสิทธิพิเศษเพียบจุใจมากคือเลือกร้านแทบไม่ได้เลยไหนจะแอปดังเนาะสายดูคอนเทนต์สายดูซีรีส์อย่างเงี้ยคือเฟิร์นว่าเต็มอิ่มจัดเต็มแน่นอนค่ะก็ดีใจแทนลูกค้า True และ DTAC ทุกคนมากๆค่ะ
เยี่ยมมากไหนใครขอดูมือสายดูคอนเทนต์สายดูซีรีส์หน่อยฮะทุกคนเลยนะนี่แหละตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์จริงๆน้องนายแล้วครับ
ก็จริงๆของผมนะครับ นอกจากที่จะดูซีรีส์แล้ว นอกจากที่จะดู ครับ <laughs> นอกจากที่จะดูซีรีส์แล้ว ผมเชื่อว่าผู้ชายหลายคนรวมถึงผู้หญิงด้วย จะมีกิจกรรมที่ชอบดูบอลพรีเมียร์ลีกมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทาง True และ dtac เนี่ยก็มีพรีเมียร์ลีกให้ดูอย่างจุใจ แล้วหนังอยู่ในช่องทางออนไลน์หลายแอปพลิเคชันมากนะครับ และที่สำคัญสำหรับสายเกมนะครับ Gaming Nation นะครับ สามารถเติมแล้วก็เขาเปย์ให้สุดคุ้มอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงละ
จริง
จริงยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม
เนอะ Gaming Nation แล้วก็ Game Up ด้วยนะครับคือไม่ว่าจะไลฟ์สไตล์แบบไหนจะชอบดูคอนเทนต์จะชอบสาย
ใช่ครับ
entertain จะชอบอาหารใช่ไหมคือแบบว่าได้หมดเลยอ่ะเมื่อกี้พูดเรื่อง TVC ไปเป็นที่ดูซีรีส์ไปแล้วเป็นซีรีส์แบบ Multiverse หลายหลาย EP ด้วยกันนะครับมาดูด้วยกันดีกว่าดูทั้งหมดเลยดีไหม เอาแบบ3 EP แรกก่อนดีกว่านี่อ๋อ ขอบคุณ paper ที่มันติดหัวขอบคุณ paper ที่มันติดหัวหมดแล้วยังหมดแล้วยัง paper ลงตามคิวที่บอกไว้มากเลยเยี่ยมมาก
เออนี่คือเซตไว้หมดเลยเหรอ
ใช่แล้ว
เปเปอร์เล่นดีนะลงถูก mark เลย
แน่นอนแน่นอน
อ๋อโอเค
ช่างผมไวมองเขม็นมาแล้วเมื่อกี้
<laughs> โอ้ยมีติดฝั่งนี้ด้วยนะ
เหรอ
มีใช่มีติดของใบด้วยใช่ไหมฮะนาย มีไหมฮะ
ไหน ไม่มีไม่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อ๋อไม่มีนะฮะโอเคโอเค
อ่ะ
<laughs> อ้าวถ้างั้นเช็คความหล่อความสวยเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกัน
ได้ค่ะ
กับทั้ง3 EP พร้อมกันทุกคน นี่กับ Better Together Festival นะเดี๋ยวเชิญทั้งสองท่าน ลงไปรับชมพร้อมกันเลยครับเชิญเลยครับ
โอ้สวย
ยังแฮ่ นี่อยู่ไหนเนี่ย ยังอยู่บนเขาอยู่เหรอ ทำไมภาพชัดขนาดนี้เนี่ย สัญญาณดีเวอร์ ว่าแต่กลับมาทันแน่นะ
เตรียมตัวรอเลยนะพรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์
อะไร
ไม่บอก
รีบกลับมา
เจอกัน
ตกลงมีอะไรจะบอก
เราจะบอกว่า ดูอันนี้นะครับผม
เป็นไร หิวเหรอ
หิว
ดีนะ ที่แลกของกินเอาไว้เพียบ
นี่อะไรอ่ะ
เนี่ย ซูชิ เป็นอาหารญี่ปุ่น แต่ถ้าแอบชอบคุณต้องเป็นอะไรอ่ะ ไก่ทอดที่หมดจาน ยังไม่เท่าการที่หมดใจ พิซซ่าหน้าไหนก็ไม่ถูกใจเท่าหน้าเธออะ
เธอ
ฮะ
เรามี